และสำหรับใครที่มองหาเว็บเติมเกมนี่เลยนะครับ ผมขอแนะนำเว็บ 24pay นะครับเว็บที่เติมเกมที่ดีที่สุดนะครับ ราคาถูกและปลอดภัยแน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะมีเกม Genshin Impact Arena Breakout PUBG Mobile One Punch Man The Strongest RoV และบัตรเติมเงินต่างๆนะครับ โอเคนะครับ นี่ก็จะเป็น rate ราคาสำหรับ One Punch Man ที่ผมเล่นอยู่นะครับ และใครที่สนใจก็สามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ที่ผมปักไว้ในคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับนะ ขอฝากไว้ด้วยกันนะครับ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับนายครูในเกม One Punch Man นะครับ โอเคผมวันนี้ทำการจะมาสุ่มฟุบุกิระดับ UR นะครับ เป็นรอบ return นะครับวันนี้เป็นวันที่ 15 นะครับ เป็นเดือนกรกฎาคมหรือเปล่านะ ถูกหรือเปล่าไม่แน่ใจ โอเคอะซึ่งวันนี้นะครับก็มีตัวฟุบุกิระดับ UR นะครับทำการ return มานะครับนี่นะ ซึ่งก็ return ประมาณ 1 อาทิตย์อีกเช่นเคย ซึ่งถ้าเกิดถามว่าฟุบุกิ UR เนี่ยควรสุ่มไหม ตอนนี้ถ้าเกิดให้ผมแนะนำนะครับ ผมแนะนำว่าข้ามไปเอาพิกอตระดับ UR ดีกว่านะครับ ในเดือนกันยายนนะ เพราะว่าพิกอตเนี่ยคือมันทั้งเป็นตัว support ทีมทั้งทำให้ทีมเราอึดขึ้นนะครับ แล้วก็ทำให้ไอตัวของโล่เด็กในทีมเราเนี่ย มันทวีคูณหนักกว่าเดิมนะคือมันจะดีกว่าฟุบุกิ โอเคอะวันนี้นะครับมาอยู่ในของคุณ PXG69 นะครับ ก็เป็นลูกกิลของนายคุงนะครับ ในเซิร์ฟเวอร์517 นะแหมไอเรานี่ก็จะเซิร์ฟเวอร์ 555 อย่างเดียวเลย โอเคอะตอนนี้นะครับ ID ของ PXG96 PXG69 นะครับ ก็มีฟุบุกิแล้วนะครับ แต่ว่าคือต้องการทำเป็น part 2นะครับ ซึ่งของที่เราต้องการในวันนี้นะครับ ก็ต้องการหินปลุกตื่นนะครับ 1 เม็ดนะ แล้วก็ต้องการหินตัวพัฒนานะครับอีก 2 เม็ดนะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าวันนี้นายคุงเนี่ยจะสุ่มให้ได้หรือเปล่านะครับ ขอแบบออกก่อนการันตีก็ดีนะครับ เพราะว่าจะได้ save ตั๋วดำได้ โอเคอะถ้าคลิปนี้มีเสียงฝนตกเข้าก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าฝนนี่คือดันมาตกตอนอัดคลิปพอดีนะ ไม่รวมกันนะครับว่าตกอะไรกันดังนักหนา โอเคอะเดี๋ยววันนี้นะครับ ขอทำการแจกโค้ดลับเลยก่อนแล้วกันนะครับ มีทั้งหมด2คนนะครับอ่ะไม่รู้กันนะครับว่าเจ้าของดีเนี่ยเขาใส่โค้ดแล้วหรือยัง โอเคอ่ะโค้ดแรกนะครับ ก็พิมพ์ตามได้ครับผมนะเป็นเลข8 3ตัวนะครับ แล้วก็OPM แล้วก็25ผมนะสำหรับโค้ดแรกนะครับอ่ะกดยืนยันไป โอเคผมเจ้าของนี้นี่คือใส่เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็ได้เป็นเพชร100กับตั๋วแดง5ใบนะสำหรับโค้ดแรกนะ ส่วนโค้ดที่2ก็น่าจะเป็นของแบบธรรมดาบ้านๆนะครับ ก็ 25 OPM แล้วก็ 555 นะครับ นี่นะ อันนี้เป็นโค้ดที่2อ่ะโอเค เจ้าของนี้ทำการใส่เรียบร้อยนะครับสำหรับโค้ดที่2นะ มา วันนี้นะครับมีตั๋วดำอยู่ทั้งหมดกี่ใบเอ่ยเดี๋ยวขอทำการเช็คหน่อยแล้วกันนะครับนะ โอเค มีตั๋วดำทั้งหมด190 ใบ เดี๋ยวเราทำการจะไปเช็คดวงกันดูนะครับ ว่านายคุงเนี่ยเราจะยังมีความเป็นมือทองอยู่หรือเปล่า โอเคอาสายที่ผมจะเลือกในวันนี้ครับ ขอเป็นสาย2แล้วกันนะ ไปผมนะเข้าที่ตู้เลยแล้วกัน โอเคอาฟูกิเนี่ยผมนะสำหรับตู้ return นะก็มาเรียบร้อย ไปผมนะ10ใบแรกขอแบบหินปุกตื่นมาเลยได้ไหมอ่ะ มาครับจังหวะนี้10ใบแรกของเรา ขออนุญาตกดต่อยเลยละกันไปผมนะ10ใบแรกโชว์ไปเลยละกันนะหินปลุกตื่นมาเลยไป มาจังหวะนี้แน่หินปลุกตื่นมา โชว์ไปผมนั่น1 step โอ้โหเป็นบีดคิง โอ้โหเรียบร้อย ไปผมนะใบที่20เอาง่ายถ้าเกิดคลิปนี้เราได้หินปลุกตื่นไว้ก็คือเราจะได้ก่อนการันตีแน่นอนนะครับ 100% นะเพราะว่าเราต้องการแค่หินปลุกตื่น1เม็ดกับหินพัฒนา2เม็ดนะ โอเคมาเพราะฉะนั้นนะครับจะทำให้ลูกกิวเราผิดหวังเราจะได้ save ตัวดำไปสุ่มตัวหน้าได้นะครับอ่ะ โอ้โหเป็น หน่อไม้ ไปผมนะใบที่30ลุยกันต่ออย่าง ไม่รอช้า ไปผมนะ30ใบต่อยมาจังหวะนี้ มาหินปลุกตื่นมาก่อนเพื่อนเลยก็ดี มาหินปลุกตื่น โอ้โหยังไม่ตื่นนะครับเพราะว่าน่าจะยังง่วงอยู่ โอเคอะไปกันต่อนะครับจังหวะนี้ กี่ใบแล้วก็ไม่รู้นะครับเพราะว่าลืมนับนะนับไปนับมาก็หลงหลงลืมลืม ไปผมจังหวะนี้ไป ลุย หมาผมนะขอหินปลุกตื่นอย่างเดียวที่เราต้องการหินพัฒนาช่างมันไม่เป็นไรเดี๋ยวไปรับในการันตีได้สำหรับตัวหินพัฒนานะ โอเคผมนะไปกันต่อ มาเดี๋ยวโลนี้อย่าขอกดข้ามสัก1โลแล้วกันนะเป็นการ ล้างความซวยแล้วกันนะไป ข้ามไปเลย ไม่น่ามีอะไรออก อ่ะโอเคเรียบร้อยผมนะไม่มีอะไรออกจริงด้วย ไปผมว่าจังหวะนี้หินปลุกตื่น การันตีแล้วหรือยัง ไม่แน่ใจ ไปผมนะสุ่ม มาจังหวะนี้ ขอหินปลุกตื่นเท่านั้นที่เราต้องการ มาหินปลุกตื่น จงโอ้โหแล้วได้เป็นหินพัฒนา เฮ้ย ไม่ทำกันดิวงการ อ่ะตอนนี้นะครับสุ่มมาทั้งหมดแล้ว60ใบนะ โอ้ยอย่าทำกันเลย <laughs> แม่ อย่าทำกันดินะถือว่าขอแหละ นะอย่าทำกันเลย ไปผมนะใบที่70ขอไม่เกิน120ใบแล้วกันนะหินปลุกตื่น ต้องมาแล้วแหละ นะถือว่าขอ อย่าทำร้ายกันเลย โหเป็น โอเคอะไปผมนะใบที่80อย่าหานะวงการขอแค่อย่าไม่เอาการันตีก็พอไปผมนะใบที่90หรือเปล่าอันนี้ไปครับผมนะสุ่มไปเลย มาจังหวะนี้โอ้แล้วสีทองน่าจะตัวละครล่างหนึ่งนะ หรือเปล่า โอ้แล้วได้หินพัฒนาแถมมาอีก1เม็ดโอ้โหตายแล้วโหแล้วหลุดเลทอีก แหมดักชายดักชายแม่มันมาบ่อยจริงนะครับดักชายนะแม่มันตามหลอกหลอนจริงเว้ย แล้วหินพัฒนาคือมันโผล่มายังไงครับอีก1เม็ดนะ โอ้แล้วอะไรเนี่ยโอ้โห กดรีวิวอะไรกันเต็มไปหมดเลยอะ โอเคนะครับตอนนี้เราสุ่มไปแล้วทั้งหมด80ใบนะครับแต่ว่าได้หินพัฒนามา2เม็ดเว้ย อ่ะไปกันต่อผมนะลุยกันต่อ ยังแปลกใจเลยนะครับว่าทำไมหินพัฒนามันมา2เม็ดภายใน80ใบได้ ก็ยังแปลกๆอ่ะ ไม่เป็นไรครับผมนะเราลุยกันต่อ อย่าเพิ่งย่อท้อและอย่าท้อถอย มา90จังหวะนี้90ใบว่ายังไง โอ้โหอ่ะใบที่100ผมนะจังหวะนี้ อย่าการันตีก็พอ ขอแค่นั้นเลย ไปผมนะหินที่3ผมว่าต้องหินปลุกตื่นแล้วแหละนะหินที่3เนี่ย มา จังหวะนี้ ใบที่100ใบที่100ว่ายังไง โอ้โหยังไม่โผล่ไว้อะ ใบที่110มาจังหวะนี้ ต้องมาได้แล้วแหละนะ อ่ะไปผมนะ110ใบ หินปลุกตื่น ขอแหละโอ้แล้วตีทองมาอีกแล้วอย่าบอกนะว่าหลุดเลทอีกอะ อ่ะ ทุกอะไรคุณตั้งใจที่ขัดขวางฉันใช่ปะโอเคผมนะไม่หลุดเลทนะเป็นฟูบุกิ โอเคอะก็ยังดีที่ไม่หลุดเลทแต่ว่าขอหินปลุกตื่นมาด้วยได้ไหมอะฟูบุกิ หินปลุกตื่นโอ้โหหินยังไม่ตื่นเว้ย อะ ไปผมหน้าใบที่120หรือเปล่าหรือว่า130ก็ไม่แน่ใจ ไปผมนะสุ่มไปเลย มาขอได้แหละอย่าเล่นตัว ต้องมาได้แล้วแหละจังหวะนี้ มา หิน โอ้โหยังไม่มาเฮ้ยมันโดนหนักแล้วนะเนี่ย เอาละครับจังหวะนี้คือ งานซวยแล้วนะฮะถ้าเกิดหินปลุกตื่นรอบนี้ไม่มาผมว่างานเข้าละ เฮ้ยอย่าทำกันดิ มา โลนี้เนี่ยหินต้องมาได้แล้ว มาจังหวะนี้หินปลุกตื่นโอเคผมนะหินปลุกตื่นมาเรียบร้อยโอ้โห ดีนะครับที่มันไม่ทำเราจนการันตีนะแม่ใส่จริงๆสำหรับวงการเกมนะครับเราก็โดนไปทั้งหมด130ใบนะครับซึ่งก็โอเคอยู่นะครับไม่ถือว่าแย่มากนะครับก็ดีกว่าโดน180ใบ โอเคทำการรับการันตีไปเลยครับผมนะ โอเคได้หินพัฒนามาอีก2เม็ดนะครับก็มีทั้งหมด5เม็ดเลยนะโอ้โห อ่ะ โอเคผมสำหรับฟูบุกินะครับตอนนี้เราก็ของพร้อมทำ part 2ก็เรียบร้อยผมนะหินพัฒนานี่คือเหลืออีก2เม็ดนะครับเอาไปกินขนมเล่นนะเผื่ออนาคตแบบอาจจะสุ่มกาโร่นะครับแบบหินเหลือแล้วแบบไปเปิดกาโร่แล้วแบบไม่โดนการันตีแล้วแบบมีหินพัฒนาเหลือก็อาจจะทำกาโร่ part 2ได้ โอเคอะ ถ้าถามว่า part 2ได้อะไรบ้างใช่ไหม part 2นะครับคือมันจะเริ่มสนามนี่คือมันจะทำการ ล็อกสถานะนะครับก็เป็นไอ้พายุหมุนๆนะครับ ใส่ศัตรูนะครับ นี่ครับผมนะ 100% นะครับทำให้ศัตรู ติดสถานะครับผมนะ 50% นะหรือเปล่าจากพลังโจมตีนะ จากเดิมทีนี่คือมันไม่มีอะไรเลยนะครับนี่นะเห็นไหมลองอ่านดูนะครับนี่นะบรรทัดนี่คือเพิ่มมาประมาณ2บรรทัดก็ว่าได้นะก็ถือว่าโกงขึ้นอะ โอเคไปครับผมนะทะลวงเลยละกัน เรียบร้อยผมนะเป็น part 2เป็นที่เรียบร้อยนะสำหรับตัวฟุบุกิระดับ UR ซึ่งใครถ้าเกิดอยากให้ผมทำการรีวิวล่าสุดก็สามารถคอมเมนต์ได้ครับผมเดี๋ยวผมจะทำการมารีวิวให้ดูแล้วกันเนาะ โอเคอะ เดี๋ยวขอรีวิว ID ลูกเกียวหน่อยแล้วกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวกลัวว่าคลิปมันจะสั้นเกินไป โอเคอะตอนนี้นะครับ ID ลูกเกียวผมก็อยู่อันดับที่ 93 นะครับของเซิร์ฟเวอร์นะครับพลังอยู่ที่131ล้านนะครับซึ่งก็พลังก็เกือบ200ล้านนะครับอีกประมาณ70ล้านเนาะก็สู้ๆครับผมนะค่อยๆเป็นค่อยๆไปไม่ต้องรีบอะไรมากมาย โอเคอะส่วนตัวละครนะครับก็มีตามนี้จะขอทำการเปิดทีมจริงเลยแล้วกันนะครับไม่รู้กันนะครับเปิดได้หรือเปล่านะแต่ว่าน่าจะเปิดได้แหละ โอเคอะทีมจริงนะครับก็น่าจะเป็นทีมนี้หรือเปล่านะ125ล้านก็ ฟูกิไม่ได้เข้านะ อ่ะอาจจะประมาณนี้สำหรับทีมจริงนะเพราะว่ามันขาดสายต่อสู้นะ อาจจะเอาด้วงก็ได้นะสำหรับตัว ID PXG9 นะ PXG นะ69นั่นแหละนะผมก็ เรียกถูกๆผิดๆนะโอเคอ่ะ ส่วน อ่ะเดี๋ยวพาไปดู เรื่อง อันดับลานประลองแล้วกันนะครับอยู่อันดับที่เท่าไหร่นะ ลานประลองนะครับอยู่อันดับที่73ครับก็ถือว่าไม่ธรรมดาสำหรับตัว PXG 69นะครับก็ถือว่าตึงนะ ก็ถือว่าไม่ธรรมดา โอเคอ่ะเดี๋ยวพาไปทัวร์บ้านทัวร์อะไรกันนะครับผมนะเป็นการรีวิวแบบคร่าวๆแล้วกันนะครับว่ามีอะไรบ้างสำหรับตัว ID PXG 69นะ โอเคอ่ะ พาไปดูในเฮาส์หน่อยกันนะครับว่ามีอะไรบ้างสำหรับตัวในบ้านนะว่ามีคออะไรบ้าง โอเคอ่ะส่วนเรื่องคอนะครับก็มีตาเนี่ยผมนะมีเป็นคอซอมบี้แมนครับผมนะเวล9เด็กดอกเวล8เกโลเวล9นะ เจนอตเวล10เด็กดอกเวล6นะบอลอตเวล9ก็ถือว่าเอาเรื่องครับผมนะไม่ธรรมดา โอเคข้างในก็มีตาเนี้ยผมนะก็มีเป็นคอปกติแล้วผมนะครบทุกคอแล้วก็ขาดอยู่2คอนะครับที่ยังไม่มีเนาะ โอเคอ่ะส่วน figure ก็น่าจะปลดถึงหน้าสุดท้ายเหมือนกันนะครับใน figure นะก็คือหน้าที่24ครับผมนะก็ มีตาเนี้ยผมนะสำหรับตัว figure นะก็มีประมาณนี้คร่าวๆ โอเคอ่ะ เดี๋ยวเราขอทำการไปเปิดกระเป๋าดูแล้วนะครับว่าในกระเป๋าเนี่ยมีอะไร ดองบ้างนะครับสำหรับในกระเป๋านะ โอเคตอนนี้นะครับตัวดำก็เหลืออยู่ทั้งหมด60ใบนะครับก็เผื่อ อาจจะสุ่มพิกก๊อตก็ได้นะครับในอนาคตนะเพราะว่าเดี๋ยวเดือนหน้านี่คือเป็นด้วงอาชูราคาบุโตะนะครับซึ่งก็อาจจะตัวดำไม่ทันนะครับถ้าเกิดไม่ได้เติมเพิ่มเนาะซึ่งถ้าเกิดใครที่อยากฝากผมเปิดเดือนหน้าก็สามารถทำการฝากได้สำหรับตัวอาชูราคาบุโตะนะซึ่งผมเองก็น่าจะเปิดนะครับในเซิร์ฟเวอร์หลักกับเซิร์ฟเวอร์รองนะเพราะว่าอาจจะเอา part 2ทั้งคู่เลยถ้าตั๋วดำมันพอนะเพราะว่าอาจจะเติมเพิ่มนิดๆหน่อยๆแหละ โอเคแล้วก็มีตั๋วอาวุธนะครับ46ใบนะแล้วก็มีนี่ผมนะตั๋วเสบียงรุน ดองอยู่ทั้งหมด300กว่าใบก็ถือว่าตึงครับผมนะดองเป็นสายดองนะ โอเคอะ ส่วนหินพัฒนาเหลือก็มีเป็นหินพัฒนาฮีโร่ครับผมนะ2เม็ดนะหินพัฒนาปีศาจก็1เม็ดเหมือนกัน โอเคส่วนหินปลุกตื่นนะครับก็มีเหลือตานี้ผมนะหินบากุซันหินด้วงหินกระบองเหล็กนะ โอเคประมาณนี้ อ่ะแล้วตอนนี้นะครับก็มีเป็นกิจกรรมตัว ของขวัญไซตามะเข้ามานะครับก็เป็นกิจกรรมเหมือนบาคุซันนะครับผมนะก็คือแทบไม่ต่างอะไรมากมายนะสำหรับตัวกิจกรรมนี้นะครับก็มี หินปลุกตื่นนะครับให้เราเลือกทั้งหมดประมาณ3ตัวละครหลักๆนะครับก็มีเป็นตัว แฟลชประกายแสงระดับ SSR บวกนะครับก็มีเป็นดัดแปลงเมทัลไนท์แล้วก็มีเป็นราชาใต้ดินนะครับก็มีประมาณ3ตัว ซึ่งถ้าเกิดถามว่า3ตัวได้ตัวไหนมีประโยชน์มากสุดใช่ไหมถ้าเกิดเป็นผมเชียร์เป็นเมทัลไนท์แล้วกันนะครับเพราะว่าไอ้2ตัวที่เหลือเนี่ยมันมีให้เราสุ่มนะครับในตู้หินในตู้ตั๋วม่วงนะครับนี่นะสำหรับตัว ใต้ดินกับตัว ไอ้แฝดประกายแสงนะครับนี่นะ นี่ผมนะหินแฝดประกายแสงก็มีให้สุ่มนะหินใต้ดินก็มีให้สุ่มแนะนำว่าเอาเป็นหินเมทัลไนท์จะดีสุดนะครับในกิจกรรมตัว ไอไซตามะตรงนี้นะครับนี่นะแนะนำเลยนะครับว่าควรเอาเมทัลไนท์จะดีสุด อ่ะโอเคส่วนของรางวัลก็มีตาเนี้ยผมนะมีเป็นตั๋วแดงแจกนะครับผมเป็นตัวละครร่างหนึ่งนะแล้วมีเป็นตัวมงตั๋วม่วงนะครับ10บอง10ใบนะ โอเคของเขิงก็มีประมาณนี้ผมนะของให้ซื้อก็มีเป็นหินพัฒนาปีศาจนะครับให้ซื้อ1เม็ดนะ ก็มีประมาณนี้เลย โอเคอะ ส่วนการทำ quest ก็ไม่ได้ยากอะไรมากมายนะครับก็เป็น quest ประจำวันนะครับที่เราทำกันอยู่ปกตินะครับก็ให้ทำการ สำรวจสตมงไซตามะนะครับผมนะใช้พงใช้เพชรนะแล้วก็ทำ active ก็ประมาณนี้ผมนะสำหรับตัว กิจกรรมนะครับก็เล่นไม่ยากนะใครที่ยังไม่ได้เล่นก็อย่าลืมไปเล่นด้วยนะครับเพราะว่าเป็นกิจกรรมแจกของฟรีนะซึ่งก็ถือว่าดีครับผมสำหรับสายฟรีสายเติมนะก็ กงเก็บเอาไว้ โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมนะใครที่สุ่มฟุกิรีเทิร์นโดนกี่ใบก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ขิงนะครับผมว่าโดนทั้งหมดกี่ใบนะซึ่ง IDP XG 69นี่คือก็โดนไปทั้งหมด130ใบนะครับก็ดีกว่าโดนการันตี โอเคใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับผมนะไว้เจอกันใหม่สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย